You make me lose my cool and crazy. All of the things you do, ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเปล่าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่า
เอมสาธิดานะคะจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะแท็บบี้นะคะจากบ้าน เอ เอฟ หกค่ะ
โอ้โห พี่แทบบี้เราก็ห้าปีเองเนาะ
อุ้ย
ว้าย
<laughs> อยากใครมากเลยค่ะเราพูดถึงโปรเจกต์ที่เรามาวันนี้ดีกว่าค่ะก็คือเราสองคนนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นตัวแทนมาจากเอ่อโปรเจกต์ Love Status เพลงรักที่ไม่รักค่ะ
ถูกต้องค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าการร่วมงานกันระหว่างค่าย True Fantasia นะคะ แล้วก็ค่าย I Am ค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันเนี่ยแปดเพลง
ถูกต้องค่ะ
แต่พวกเราเนี่ย พวกเราที่มาเนี่ย เราก็ต้องมาโปรโมทเพลงของตัวเองนะคะ ก็คือเพลงของพี่แทบบี้ชื่อว่า
ค่ะ เพลงปล่อยมือนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเล่าก่อนว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยนะ
อืม
เป็นการนำเพลงเอ่อเพลงฮิต
อืม
เพลงเก่าเพลงฮิตของค่าย True Panacea แล้วก็ I Am เนี่ยนำมา rearrange ใหม่
ถูกต้อง
แล้วก็นำมาเล่าใหม่ว่าแต่ละเพลงเนี่ยจะมีเอ่อประโยคที่สามารถนำไปตั้งเป็น status บนโลกออนไลน์ได้เหมือนคนเราสมัยนี้เนาะแบบว่า
อืม ติดแฮชแท็ก
ติดแฮชแท็ก
อืม
เออคือแบบเวลาอยากจะระบายอะไรโดยเฉพาะเรื่องความรักอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
เราก็อยากจะแบบนำไปเขียนเป็น status
แล้วก็เพลงพวกนี้ค่ะ คือเพลงทุกเพลงเนี่ยจะนำมาขึ้น status หมดแล้ว อย่างที่เราเห็นอย่างเพลงแท็บบี้คือ
ใช่
ปล่อยมือ
ปล่อยมือนะคะ
อืม
อย่าง status ของแท็บก็จะเป็นอย่าทำร้ายกันด้วยความสงสาร
จะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าปลอบกันด้วยสายตา ไม่เอากอดสุดท้ายไม่เอาจูบลา ไม่ต้องกา
เออ
คือในโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่มีเพลงไหนเลยที่เป็นเพลงสมหวัง
ถูกต้องมันชื่อขึ้นชื่อแล้วว่าเพลงรักที่ไม่รักคือเป็นเพลงของคนอกหักนะคะ ของเอมนะคะชื่อว่าเพลงไม่สนิทนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ก็ต้นฉบับเป็นของน้องนนท์ The Voice
อืม
ก็มาเล่ามุมมองเหงาๆของผู้หญิงคนนึงนะคะ ที่แอบรักเพื่อน
ใช่แล้ว
แล้วก็ status ของเพลงนี้นั่นก็คือไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกัน
ถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้
ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยคิดกับเขาเกินเลยไปแล้ว เกินเพื่อนไปแล้ว
ใช่แล้ว
อืม
ซึ่งเอ่อเพลงของเราทั้งสองเพลงนี้นะคะ ก็มี เอ็ม วี แล้วด้วย
ถูกต้องตบมือตบมือ
ปล่อยออกมาให้ฟังแล้ว แปะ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 
<laughs> แปะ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 เองนะคะ
ทำเอฟเฟกต์เองสุดฤทธิ์ก็อย่าง
ค่ะ
เอ็ม วี ของแท็บนะคะ ก็ปล่อยมาแล้ว ตอนนี้ในโปรเจกต์เราเนี่ยปล่อยออกมาห้าเพลงแล้วล่ะ
ห้าเพลงแล้ว แต่ เอ็ม วี เนี่ยมีอยู่สี่เพลงค่ะ
ใช่เอ่อ เอ็ม วี ของน้องเอมนี่จะปล่อยเมื่อไหร่เอ่ย
เอ็ม วี จริงๆปล่อยแล้วนะคะทาง ไลน์ ที วี แต่ว่าจะชมกัน Official เลยเนี่ย ที่ทาง เอ่อ YouTube Channel ของ True Fantasia วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
โอ้โห
ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้ของเอมพี่แท็บบี้เนี่ยได้พี่แม็กซ์รัน
ใช่ค่ะ
เป็นโปรดิวเซอร์นะคะ แล้วก็คนเรียบเรียงเนี่ยก็คือพี่แท็บของเรานั่นเองเป็นโปรดิวเซอร์ในบ้าน เป็นครอบครัว เอ เอฟ นะคะ พี่แท็บและของพี่แท็บบี้ก็
ค่ะ ของของพี่แท็บบี้นะคะก็ร่วมงานกับพี่แม็กซ์สรันนำนำเพลงปล่อยมือของฟาร์มปณิธานนะคะมา rearrange ดนตรีใหม่
อืม ค่ะ อื
ให้เป็นแนว
ม
mellow อาร์ แอนด์ บี ฟังแล้วชิลมากขึ้นเป็นมุมมองแบบผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องยังไงเราก็ฝากสองเพลงนี้นะคะให้เป็น status โดนใจคนที่แอบรักเพื่อนกับคนที่กำลังจะโดนปล่อยมือว่าปล่อยมาเลยไม่ต้องสงสารเราอยู่ได้
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ วันนี้ยังไงพวกเราสองคนก็ขอหยิบเพลงทั้งสองเพลงมาร้องให้ฟังกันเล็กน้อยละกันเผื่อจะโดนใจใครนะคะ
เย
เพื่อความไม่ตื่นเต้นของมือกีตาร์ให้พี่แท็บบี้ร้องก่อนดีกว่านะคะ
้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขอบคุณน้องเอ็มมากๆเลยนะคะวันนี้
โอ้ยยินดีค่ะแบบ
เราสดกันมากๆ
สดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรา
จะคิดจะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าปลอบกันด้วยสายตาไม่เอากอดสุดท้ายไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการใดๆแค่ปล่อยทิ้งฉันไว้ จากไปอย่าย้อนมองคืนมาทุกเรื่องราวดีๆของเธอและฉัน เห็นมันชัดเจนในตาคู่นั้นยากเกินจะต้องบอกลา ผ่านสายตา ขอบคุณมาก
นั่นก็คือเพลงปล่อยมือนะคะแต่ว่าอยากให้พี่แท็บเนี่ยโชว์ท่อนที่มันเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหม
อาจได้
Yeah.
Make me lose my cool and crazy
เท่มากท่อนนี้ เอ อ
All of the things you do baby อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังจริงๆในเพลงดีกว่าเนาะ
เอ อ ค่ะ ก็ต้องงูปลากันไปนะคะ
ลงไปไปนะคะ
แล้วก็มาถึงเพลงของเอ็มนะคะเวอร์ชันนี้เนี่ย จริงๆของพวกเราเพลงค่อนข้างจะใกล้กันนะ เป็น อาร์ แอนด์ บี เนาะแต่ของพี่แท็บบี้รู้สึกว่าจะ
ใช่ค่ะ
mellow กว่านิดนึงใช่ไหม
mellow กว่านะคะก็คือเอ่อตั้งใจจะคือเพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลง
อืม
อาร์ แอนด์ บี ที่เราจะไม่ได้แบบว่าโหยหวนแบบว่าลูกคอสิบแปดชั้นอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะเน้นในการแบบทำ
<laughs> ค่ะ
sound ให้มันแบบว่าเอ่อเท่แล้วก็หวานเหมาะกับผู้หญิงนะคะแล้วของของเอ็ม
อืม ของเอ็มก็จะเป็น groove groove ที่เต้นได้หน่อย
อ่า
จะเป็นเพลงหกแปดไงพี่แท็บบี้ช่วยจังหวะนิดนึง ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเบาแต่คิดไปจริงจังให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป
เย้
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝาก เอ็ม วี เพลงของเอ็มด้วยนะคะ ได้พี่ชินชินวุฒิมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ด้วย
ใช่แล้วนะคะอยากจะบอกว่า
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเพราะว่าเอมนอกจากเอ็มกับชินเนี่ยจะต้องเต้นด้วยกันแล้วเนี่ยก็ยังมีการสนิทแนบเนื้อ
อืม ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าถ้าเต้นจะสื่อความหมายของเพลงด้วย
เออ
ของผู้หญิงขี้มโนคนหนึ่งยังไงจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
เย่นะคะแล้วก็นอกเหนือจากฝากไว้นิดนึงละกันนอกเหนือจากเพลงของพวกเราสองคนนะคะในโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ยังมีอีก
อืม เขาเรียกว่าเราจะมาเล่าเลยดีกว่า
ฉันขอนับเลข
สิบเพลงหนึ่งคือคนสำคัญที่ไม่สำคัญจาก
แปดแปดเพลงแปดเพลง
อ๋อแปดเพลงแปดเพลง
แปดเพลง แปดเพลงสิบศิลปินนะคะ
อ่าถูกต้อง
ก็เมื่อกี้โชว์ไปแล้วสองเพลงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญของ
ถูกต้องค่ะ ไม่สำคัญ
ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน นะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่
ค่ะ ว้ายว้ายเกิร์ลกรุ๊ปน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากอยากให้ติดตามกันนะคะบอกว่าสามคนนี้นี่แซ่บจริงๆ
แซ่บ ถูกต้องแล้วคนที่สองนะคะน้องใบหม่อนนั่นเองกับเพลง
คงไม่ทันนะคะ
และเพลงที่สามก็คือพี่แท็บบี้นะคะแล้วก็เป็นเอมแล้วก็เขาเรียกว่าสดสดสดกว่าเอมอีกนั่นก็คือพี่ซานีนั่นเองนะคะกับเพลงคนรักหรือแค่รู้จักค่ะแล้วก็อีกสามคนจะได้ฟังกันแน่นอนนะคะคือพี่เบสนะคะนาฬิกาหัวใจ
ใช่ เออ พี่ซานี้ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
น้องไอซ์เพลงอ่าน้องไอซ์
The Ice The Voice
The Voice เพลง
เพลง
ของ ไม่ใช่เพราะใครและสุดท้ายค่ะ
ไม่ใช่เพราะใคร นะคะเขาเป็นน้องโบ๊ทค่ะเป็น
หนุ่มจีนหนุ่ม <laughs>
หนุ่มจีนน้องโบ๊ท เอ เอฟ นะคะก็หยิบเอานำเพลงของพี่พัชชามานะคะบอก
โหคุณแม่อีกหนึ่งคน
บอกช้าไปไหมเธอเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบผู้ชายแบบว่าเป็นแบบเป็นวงอะดนตรีวงวงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดนตรีดนตรีนะอ่า ยังไงก็ฝากชาวชิลทุกคนนะคะโหลดเพลงของเราขอเพลงของเราเข้ามากันเยอะๆเนาะกราบขอบพระคุณก่อนเลยค่ะ
ค่ะ กราบแล้วนะ ก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะคะเพลงต่อไปจะเป็นยังไง
อ่า
เอ็ม วี ต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็เข้าไปที่ Channel ของ True Fantasia แล้วก็ I am Official นะคะ
ถูกต้องค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณ
Da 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 da. ชิลเพลงเพราะร้องตามได้ทั้งวัน